แม่กำลัง อย่าแย่งกันสิ ไปต้องการตรงนี้บ้าง สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่
สวัสดีค่ะ คิงคองกลางกรุง สวินทวงศ์เก้าสิบแปดค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะมาให้อาหารปลานั่นเองนะคะนี่
แต่ว่าตอนนี้เป็ดมาแย่งแทนแล้ว กลายเป็นให้อาหารเป็ดแล้วค่ะ
เอ้ามันมีสามตัวเหรอเห็นอีกตัวหนึ่งนะ อ๋อนั่นไง
อยู่ใต้นี้ลูก
นั่นไงอยู่นู่น
ปลาเดี๋ยวเรามาให้กันเลยค่ะ เดี๋ยวเธอให้เลยเดี๋ยวเป็ดมันไป
โยนไปไกลๆสิลูก
ได้ หนูนั่ง โยนไปไกลๆดิ
หนีนั่งแถวนี้แหละ พี่ขอลอง
เวียนไปไกล ไกลให้พี่
ได้แค่นั้นน่ะ
<laughs> สองตัวนี้รอ
ให้ตัวใหญ่ดีกว่าตัวใหญ่มันไม่กิน เอาให้ตัวใหญ่เยอะๆไม่พอแล้ว ปลาหนูอยากให้ตรงนี้ดิ
ทำไมเมื่อกี้ถึงปลา
เป็ดมันนั้นไง
นู่น ตัวใหญ่มาอยู่อะไรตรงนี้
ตัวใหญ่ก็ แค่สามเม็ด โล นี่เดี๋ยวหนูโยนไปตรงกลางสุดนี้ มันจะมีเป็ดมาไหม ตัวใหญ่ไม่ไปเลยอ่ะแม่ เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ไปก็ เดี๋ยวมันก็ไป
ช่างมัน เดี๋ยวเราจะโยนไปให้เยอะๆโยนไป
ตัวไหนไปทันก่อน
เฮ้ยนี่มันศึกแข่งว่ายน้ำ สงสัยตัวใหญ่ตัวพอมันตัวใหญ่แล้วมันว่ายน้ำ อันนี้น้องเป็ดใหญ่ ลองโยนไปไกลๆเลยโยนไปตรงนั้นเลยอ่ะ
คุณไม่สองอันนี้ของสองตัว
หนูจะลองยืนแล้วก็โยนลงมันจะได้ได้ไกลแบบไกลมาก
ถ้าเราโยนไปไกลตรงนั้นล่ะพี่เรา
มันเป็ดก็จะว่ายไปกว่าจะถึงอ่ะโดนโดนปลาแย่งหมดแล้ว แต่เดี๋ยวพี่จะลอง โยนให้ไกล เน่เน่เน่ศึกตัวไหนจะไปก่อน
พี่มาแต่หนูลองโยนแบบยืน
โยนได้แค่เนี้ย อุ้ยเป็ดมันว่ายไปอยู่นะ ว่ายไปหลายตัวเลย เราลองให้แบบใกล้ๆแบบนิดหน่อย ลองให้แบบนิดหน่อย
ยำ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 
นี่ไง
จิบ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 
หนูจะให้เป็นกำมือเลย
จิบ
กำมือแบบใหญ่มาก นี่
ให้เป็นกำมือแบบใหญ่
แป๊บนึงนะ ตรงนั้นเหมือนมีปลาเต็มเลย
ยืน
มันแยกทางกันแล้วเพราะว่าเราโยนสองทางนี่เอง นี่เดี๋ยวให้น้องเป็ดมาก่อน เหมือนเป็ดตัวนั้นมันจะไล่กินน่ะนั่นน่ะไล่กิน ทีละเม็ดสองเม็ด ปลา
งับมือ
เฮ้ยแม่ดูปลาสิ
ไม่อย่าแย่งกันจีไม่ให้นะ เฮ้ยต้องการตรงนี้บ้าง อ่าตัวนี้ได้
ปลาปลาตัวเล็กๆมาถอดกินเต็มเลยอ่ะแม่
ไหนตัวใหญ่อ่ะ
เดี๋ยวเราลองโยนไปอีกฝั่งดูเพราะว่าตรงนั้นมันมีปลาอยู่พี่จะลอง เดี๋ยวจะลองโยนไปฝั่งนู้น
หนูจะลองลงไปฝั่งนู้นว่าตัวไหนจะไปได้ถึงก่อน
นี่มันมีปลาโผล่มาเมื่อกี้แต่ว่าเกล็ดมามันมานั้นเกล็ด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 
ปังอันนี้เรียกเป็ดหรือเรียกหมาลูก
ดูสินี่คือ
นี่ศึกแข่งว่ายน้ำดูดิใครจะไปถึงก่อน เพื่ออาหาร อันอร่อยอร่อย
ตัวใหญ่กับตัวเล็กไปถึงก่อน
นี่เราลองโยนแบบให้ใกล้ๆดิ
ไปใกล้จะหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราปังปังหลอกล่อนิดหน่อยนิดหน่อยหลอกล่อไปแถวนู้นเดี๋ยวพี่จะลอง หลอกล่อไปแถวนู้นนะหนึ่งสองสามโยนไปแถวนู้นเลยแถวนู้น นี่หลอกล่อ เฮ้ยมีเป็ดฉลาดอะ แล้วนึงนะเดี๋ยวหลอกล่ออีก ไม่เดี๋ยวพี่หลอกล่ออีก หลอกล่อหลอกล่อ หลังจากหลอกล่อเสร็จก็มาโยนใส่ตรงนี้นะจ๊ะ
ตัวนี้มากกว่าเพราะมันฉลาดมันได้กินหมดเลยอ่ะ
ใจ ว้าฮ่าฮ่า
ว้า
อดกิน อาโยนให้มัน
โยนตรงไหน
โยนตรงไหนก็ได้ อุ้ยไกล พี่จะลอง
ดูสิดูสิ
เป็ดมันตดตดกินอยู่ จะหมดแล้วนะเนี่ย
ไม่เป็นไร หมดไม่เป็นไร
ตอนแรกเหลือเต็ม
นี่ตอนตอนนี้เหลือเท่านี้เอง
ให้น้องเป็ด
ปิ้ว
อยากให้น้องปลาบ้างจังอ่ะ
น้องปังระวังตก
เฮ้ยแม่เป็ดอีกสามตัว โอ้โห
เป็นอีกสามตัวมาไม่ทันน่ะ
มาคลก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 คลุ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 
เฮ้ยตัวสองสองตัวท้ายมา
มาสมทบกันละ มีทั้งหมดเป็ดกี่ตัวเนี่ยอันปังนับซิ
มีให้หนู
คนเลี้ยงเป็ด
มีหกเจ็ดตัว ตรงนั้นมีปลาหนูให้ปลาดีกว่า
เป็ดกินเยอะแล้ว
หนูจะให้ปลา
หนูจะโยนให้ไม่ได้ไกลมากที่สุด อยากรู้สิ
ไกล ขอไกลๆ
ว่าตัวไหนก็ เฮ้ย
เฮ้ยแม่กลายเป็นศึกแข่งกันเลย นี่มีสองตัวฉลาดอยู่ นี่ให้ตรงนี้
ตัวที่ฉลาดจะได้กินก่อน เม็ดหนึ่งดูซิใครจะกล้ากินหรือเปล่าติ้ว ว้า
เฮ้ย เรียนฟังลองแบบโยนแบบทีละเม็ดดีดูดิตัวไหนจะมากินก่อน ดิ้ว ดิ้ว
เฮ้ยหางมันขยับด้วย อุ้ยอุ้ยคอมัน
มีแม่มันมีเป็ดตัวนั้นด้วยอ่ะ
มันกลัวเสียงไซเรนเปล่าลูก
อะไรหรอ
เจ้าเป็ดอะ
มันกลัว มันกลัวอะไรนะแม่
เสียงไซเรนหรือเปล่า หรือคืออะไรมันเป็นอะไร
แม่หนู แม่หนูเห็นมันมีตัวหนึ่งอ่ะ มันเหมือนมีอะไรออกมาจากปากมันไม่รู้เป็นแหลมแหลม
มันกินโดนอะไรอ่ะ มันทะเลาะกันเหรอ
ไม่รู้
หนูคิดว่ามันกินอ่ะตัวนี้ไม่เป็น
เออทำไมตัวนี้ไม่เป็น
สองตัวไม่เป็นอ่ะ ตัวนี้ก็ไม่เป็น
ทำไมหางมันเป็นอย่างนั้นแล้วมันเป็นอะไรกัน
มันตกใจอะไรอ่ะ
ให้มันหุบปากด้วยการกิน
ไม่ ตัวเนี้ย ตัวนี้ ตัวเนี้ย
หลายตัวเป็นอยู่นะ ต้องมีบางตัวเป็น เราให้หมดเลยไหมแม่
อืม ให้หมดเลยค่ะ
เทเลยนะ
เรียนฟังเราลอง อาคนละกรรม ปัง เป็ดทำอะไร มาหนึ่งสองสาม
เฮ้ยมีตัวหนึ่งสะบัดปีกด้วยอ่ะ
มันเป็นอะไรกันก็ไม่รู้
มันกลัวเสียงไฟหรือว่ามันมีอะไรเข้าปากมันหรือเปล่า
มันเป็นอะไรมันกินอาหารปลาเหรอแม่ งั้นหนูเทให้หมดเลยนะ ปังอาเท
โอ้เสียใจปลา
เทเท
เอาใส่กำมือดีกว่า
ที่จะเทอย่าอย่าทำอย่าเอาหมดดีจะเทบ้าง โอเคปังโยน อืม เฮ้ยใครไปถึงก่อนอดกินตรงนี้นะ เยอะกว่าด้วย
ใช่ หมดแล้ว กินถุงเปล่า
อย่านะอย่าเอาถุงลงไปให้เป็ดกินนะลูก
อย่าปังอย่า เอาไปทิ้งขยะ
อ่ะ หมดหรือยัง
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วค่ะ
หนูไปล้างมือด้วย ใช่ นี่มือเลอะแบบนี้เลย งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
ก็อย่าลืม ก็อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้เป็นกำลังใจเราด้วยนะคะ แล้วถ้าอยากดูคลิปใหม่ๆก่อนใครก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนี่ กดกระดิ่งด้วยอย่าลืมกดไลค์ให้หนูด้วยนะคะบ๊ายบาย
ถ้าใครชอบน้องเป็ด ที่นี่อย่าลืมกดกระดิ่ง
เป็ดมันเป็นไรอ่ะ
จ้า
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้
เป็ดมันเป็นไรอ่ะ
หนูกับอันปังด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย น้องเป็ด